หมายถึงนักลงทุนเวลาได้กำไรหรือว่าได้ปันผลหรือได้ดอกเบี้ยมาจากสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย
จากการลงทุนเนี่ย
ต้องยื่นนะครับเป็นรายได้เสียภาษีเงินได้นี้บุคคลธรรมดาหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นประเด็นอยู่ถ้าชัดเจนเนี่ยผมว่าผู้ประกอบธุรกิจยังมีอีกหลายๆดีลนะครับที่ต่อคิวอยู่นะครับแล้วก็อยากที่จะทำ investment token มานะครับแล้วก็ขอบคุณทางสำนักงานกลต.ที่ สร้างความชัดเจนว่าต่อไปมันต้องอยู่ภายใต้พรบหลักทรัพย์
ค่ะ
ในแง่ของผู้ประกอบการสมาคมฟินเทคซึ่งต้องบอกว่าเป็นกลไกสำคัญที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้เป็นรูปธรรม มีมุมมองอย่างไรถ้าหากว่าภาครัฐกำลังดำเนินการ ในการเข้าไปดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลเงินสกุลดิจิทัล coin นะครับ utility coin หรือว่า utility token เนี่ยจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ย ในธุรกิจหรือว่าในสมาคมมีการ หารือและมีมุมมองอย่างไรครับคุณชลเดชครับ
ครับขอบคุณนะฮะผมว่าประเทศไทยเนี่ยเราเป็นหนึ่งในประเทศที่ค่อนข้างก้าวหน้านะครับในการพัฒนาสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานกำกับดูแลของเราทุกหน่วยงานนะครับถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับที่ก้าวเข้ามาดูแลแล้วก็ผมเชื่อว่ามันต้อง balance กันต้องสร้างสมดุลระหว่างนวัตกรรมแล้วก็การดูแลจากหน่วยงานกำกับนะครับถ้าพูดถึงทีละจุดในบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเรามองเรื่อง Digital Asset เป็นภาพรวมนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันเริ่มมาจากเรื่อง
ครับ
investment token หรือการลงทุนเนี่ยอันนี้เรามีดีลให้เห็นอยู่แล้วเรามี ICO Portal ครับเรามีดีลเกิดขึ้นจริงตรงนี้เนี่ยผมอาจจะแนะนำอีกนิดเดียวว่าประเด็นที่เราติดกันอยู่คือเรื่องภาษีนะครับว่าตกลงภาษีเอายังไงนะฮะไอ้หักหน้าที่จ่าย
อืม อืม อืม
15% เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ เป็น final tax หรือเปล่าหมายถึงนักลงทุนเวลาได้กำไรหรือว่าได้ปันผลหรือได้ดอกเบี้ยมาจากสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย
จากการลงทุนเนี่ย
ต้องยื่นนะครับเป็นรายได้เสียภาษีเงินได้นี้บุคคลธรรมดาหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นประเด็นอยู่ถ้าชัดเจนเนี่ยผมว่าผู้ประกอบธุรกิจยังมีอีกหลายๆดีลนะครับที่ต่อคิวอยู่นะครับแล้วก็อยากที่จะทำ
อ่า
investment token มานะครับแล้วก็ขอบคุณทางสำนักงานกลต.ที่ สร้างความชัดเจนว่าต่อไปมันต้องอยู่ภายใต้พรบหลักทรัพย์เพราะว่าหลายๆอย่างอย่างเช่นนะฮะพวกกองทุนอสังหาริมทรัพย์หรือว่า REIT นะฮะ
อืม
มันก็อาจจะมีความคล้ายคลึงกับ real estate backed token
อ่า
ถ้ามันอยู่ในเกณฑ์เดียวกันเนี่ยอาจจะเกิดความไม่เท่าเทียมนะครับไม่ level playing field อันเนี้ยเทียร์ให้อยู่ตัวเดียวกันแล้วถ้าเกิดทำให้มันชัดเจนนะครับใช้บล็อกเชนเข้ามาจับเราอาจจะเห็น
ครับ อืม อืม
REIT เวอร์ชันใหม่ๆซึ่งเป็น utility token ได้
ครับ
อย่างเช่น ไปซื้อ โทเค็นซึ่ง back โดยสมมุตินะครับอาจจะเป็นโรงแรมอสังหาริมทรัพย์หรือคอนโด แล้วก็บอกว่าเรามี utility function ในการเอาไปเข้าพัก มันก็จะคล้ายๆ time sharing นะครับหรือทำยังไงให้สินทรัพย์ที่เป็นอสังหา
อืม
ซึ่งตอนนี้ผมว่าก็มี supply อยู่พอสมควร
ครับ
โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวถ้าเรา digitize นะครับแล้วเราก็ทำออกมาเป็นหน่วยย่อยๆ คล้ายๆ REIT นะฮะแล้วก็ขายให้คนทั่วไปลงทุนได้ทั้งในและต่างประเทศ อันนี้ช่วยนะครับ อันนี้สนับสนุนมากๆเลย มาถึงประเด็นที่เกี่ยวกับ stable coin นะครับ stable coin
ค่ะ
ครับ
เนี่ยผมว่า มีหลายมุมมองนะฮะ stable coin คืออะไรนะครับ recap สั้นๆ ก็คือ ไอ้ตัว cryptocurrency บางตัวอย่างเช่น Bitcoin มูลค่าก็ผันผวนถูกไหมครับ ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราเก็บ
ครับ
Bitcoin ไว้จะไปซื้อรถนะครับถามว่า
อาค่ะ
dealer รถหรือว่าผู้ประกอบธุรกิจรถยนต์เนี่ยเขา quote ราคาเป็น Bitcoin ไหมฮะ ไม่ใช่นะฮะเขายัง
อืมเขาไม่
quote ราคาเป็นดอลลาร์หรือบาทอยู่
อ่า เป็นสกุลบาทเป็นสกุลเงิน
ค่ะ อืม
ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นบางคริปโตเคอเรนซีถึงแม้จะเรียกว่ามีคำว่า currency แต่มันไม่ใช่สกุลเงิน มันไม่ใช่เงิน
อืม
มันคือสินทรัพย์
ค่ะ
ครับ
คำว่าเป็นเงินคือเราต้องเก็บไว้เพื่อซื้อของได้นะครับทีนี้มาดูในด้านเรา
อืม
บางที่บอกว่ารับบิตคอยหรือรับคริปโตในการชำระเงิน
ครับ
แต่อย่างที่บอกครับเขาไม่ได้ quote ราคาเป็นบิตคอยนะครับหรือคริปโตเคอเรนซีเขายัง
อืม
quote เป็นบาทอยู่ เพราะฉะนั้นไอการเอาบิตคอยไปซื้อเนี่ยมันก็เป็นแค่กิมมิคในการเอาบิตคอยไปแลกเป็น fiat หรือเป็นบาทแล้วค่อยชำระ
ค่ะ
ครับ
นะครับ เรายังไม่ได้ถึงจุดที่ว่าผู้ประกอบธุรกิจ quote เป็นบิตคอยเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยมีต้นทุนเป็นเงินบาทถูกไหมฮะ
อืม ถูกต้องครับ
ถ้าเขาเป็น quote ราคาตั้งราคาเป็นบิตคอยเขาก็มีความเสี่ยงนะครับ เหมือนกับ
อืม
ผู้นำเข้าผู้ส่งออกที่มันต้องป้องกันความเสี่ยง
ครับ
ดังนั้นประเด็นนี้สำหรับผมมองว่าเฉยๆนะครับ ผมมองว่าเป็นแค่กิมมิคเฉยๆนะครับไอ้ตัว
อืม
อืม
ที่จะเข้ามาคริปโตเคอเรนซีที่จะเข้ามาเป็นเงินเนี่ยผมเชียร์ คริปโตเคอเรนซีที่ออกโดยธนาคารกลางนะครับ ที่เราเรียกว่า
อืม
Central Bank Digital Currency นะครับ CBDC ตัวนี้มาแน่นะครับ
ครับ ครับ
ในจีน มีแล้วนะครับ ไทยจีน Middle East สิงคโปร์เราทำระดับ wholesale คือระดับธนาคารระดับแบงก์ชาติเราเนี่ยโอนเงินระหว่างกันนะครับ
อ่า
ของประชาชนทั่วไปที่เรียกว่า Retail CBDC
ครับ
แบงก์ชาติบ้านเราก็ ออกข่าวมาแล้วนะครับ พร้อม pilot ในปีหน้า ผมว่าถ้าตัวนี้มาเนี่ยมันจะช่วยเอาข้อดีของคริปโตเคอเรนซีมา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนในการทำธุรกรรมที่ต่ำมีความสามารถในการเขียน
อืม
smart contract นะครับ อันนี้ผมว่ามาแล้วก็จะเปลี่ยนทั้งตลาดการเงิน ตลาดทุน แล้วก็ชีวิตประจำวันเปลี่ยนแน่ ถามว่าผู้บริโภคถ้ามี Retail CBDC แล้วกระทบอะไรบ้างนะครับ โดยส่วนตัวผมไม่ได้มองว่ากระทบนะ เพราะว่าผู้บริโภคอย่างทุกวันนี้
ครับ
เราใช้ mobile banking ก็ดีนะครับใช้
อ่า
wallet เวลาไปจ่ายเซเว่นหรือขึ้น BTS นะครับ
ครับ
พูดได้ครบ 2เจ้านะครับ
อืม
เราแทบไม่เห็นข้อแตกต่างถูกไหมครับว่ามันคือเงินที่อยู่ในธนาคารพาณิชย์หรือว่าเงินที่อยู่ใน
ค่ะ
wallet นะครับ
อืม
ข้างหลังบ้านเขาจะทำยังไงเนี่ยผู้บริโภคเราใช้เหมือนเดิมดังนั้นถ้ามี CBDC ออกมาแล้วมันต้องออกผ่านตัวกลางฮะไม่ใช่ว่าแบงก์ชาติมาเป็น counter party ของแต่ละประชาชนเลยไม่ใช่พอผ่านตัวกลางทางการเงินเนี่ยก็คล้ายๆเดิมนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าภาครัฐจะกระตุ้นหรือว่าจะจูงใจยังไงซึ่งอันนี้ผมคาดการณ์เองในมุมมองส่วนตัวภาครัฐอาจจะใช้
ครับ
Retail CBDC เนี่ยให้กับประชาชนเหมือนกับ ตอนที่แจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนเป๋าตังค์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้ผมว่าเกิดขึ้นนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่อยากฝากไว้ก็คือว่าในโลกของการเก็งกำไรบ้างแหละนะครับเมื่อสักครู่ที่เกริ่นมาว่าโอ้โหปัจจุบันนี้เรามี 1.77 ล้านบัญชี
อืมอืม
ค่ะ
นะครับที่เทรด Digital Asset อยู่นะครับถ้าเทียบกับหุ้นเป็นยังไง หุ้นเนี่ยเรามีประมาณ 2.1 ล้านคนนะครับมีประมาณ 5 ล้านบัญชีแต่ถ้าเกิดว่าดู Active ก็คือที่เทรดอย่างน้อยเดือนละครั้งนะครับเอาตัวเลขของพฤศจิกายนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
Digital Asset มีอยู่ประมาณสัก 640,000 นะครับหุ้นมีประมาณ
อืม
790,000 นะครับจะเห็นว่ามันเกือบแตะกันแล้วนะฮะแล้วคนเทรดส่วนใหญ่เนี่ยผมมองว่าการเก็งกำไร
ค่ะ
เป็นจุดสำคัญของ Digital Asset ก็อยากฝากว่าให้ดูดีๆนะครับแล้วก็ตัวเลขนี้นะฮะเป็นตัวเลขที่เทรดผ่าน Digital Asset Exchange นะครับ
อืม
ที่กลต.ดูแล
ครับ
เรายังไม่ได้พูดถึงอย่างเช่น Binance นะครับหรือเจ้าอื่น
อ่า
อืมค่ะ
ดังนั้นถ้ารวม
อ่า
ค่ะ
กันแล้ว นะครับผมเชื่อว่ามันเกิน
อาจจะมากกว่านี้
เยอะกว่านี้
มันมากกว่านี้เยอะพอสมควร
<laughs> ครับ
ค่ะค่ะ
นะครับ แล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยไอตัวคริปโตเคอเรนซีก็เสี่ยงพออยู่แล้วใช่ไหมครับในต่างประเทศสามารถที่จะ leverage ได้คือเอาง่ายๆว่าถ้า Bitcoin ขึ้น1 เท่าเรา
อืม
leverage เราอาจจะได้10เท่าแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็ยิ่งนะครับอันนี้อยากฝากไว้เลยแล้วก็หลายๆครั้งเหรียญที่ประชาชนไปลงนะฮะ ประชาชนยังไม่ทราบเลยว่ามันคือเหรียญอะไรทำอะไรนะครับแล้วคริปโตไม่เหมือนหุ้นนะฮะหุ้นยังมี
ใช่ฮะอ่า
ceiling มี floor มี
ครับ
บริษัทที่เราจับต้องได้คริปโตไม่ใช่นะฮะบางทีมันหายไปเลยก็มีอันนี้ก็
อืม ใช่
ค่ะ
อยากฝากเตือนไว้ครับ
ค่ะคุณชนเดชนี่นาขอถามเพิ่มเติมหน่อยที่ไม่ค่อยห่วง
ครับ
stable coin ที่เอามาลิงก์กับสินค้าและบริการเพราะว่ามันจะไม่ไปถึงจุดที่สามารถนำมาแลกเปลี่ยนได้โดย smooth หรือ 100% เป็นเหมือนเงินตราหรือคะ
ไม่น่าจะเกิดขึ้นภายในเร็ววันแล้วก็ผมเชื่อว่าพอ
ค่ะ
Retail CBDC เกิดนะครับในช่วงปีหน้าเนี่ยอย่างไรซะ
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันมีefficiency สูงนะครับต้นทุนการชำระเงินต่ำเนี่ยแล้วก็สามารถทำ
ค่ะ
smart contract ได้ด้วยผมว่ายังไงทิศทางมันไปทางนั้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่าทำไมถึงไม่กังวลเรื่องเอา cryptocurrency มาใช้ชำระสินค้าเพราะว่าผมเชื่อว่ามันคือกิมมิคทางการตลาดนะครับแล้วก็อย่างที่บอก
ครับ
คนค้าขายนะฮะหรือว่าผู้ประกอบธุรกิจหรือโรงงานห้างร้านเนี่ยถ้าเขายังไม่ได้มีต้นทุนเป็นบิตคอยน์นะครับขอพูดเอาบิตคอยน์ไปแทนคริปโตแล้วกันนะถ้าเขายังไม่ได้มีบิตคอยน์เนี่ยเขารับบิตคอยน์มาเขาก็ต้องแลกเป็นเงินบาทอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นไอการบอกว่ารับบิตคอยน์เนี่ยมันเป็นแค่กิมมิคและการรับบิตคอยน์ไปก็ต้องไปแลกเป็นบาทต้องเสีย
ค่ะ
spread ต้องเสียค่าคอมอยู่ดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
งั้นถ้าเกิดว่าการชำระเงินแบบใหม่ที่มันต้นทุนต่ำกว่าทำไมผู้ประกอบธุรกิจจะไม่ทำนะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่ผมว่ามันเป็นกลไกตลาดครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ